สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ ตำลาวของเรานะคะ ชุดสรุปรวมนะคะ แล้วก็มีทีเด็ดนะคะ ทีเด็ดทุกคน อ้าว ดูให้จบคลิปเด้อค่ะทุกคนนะคะ มีของดีของเด็ดค่ะ อยู่ในนี้เยอะเลยนะคะ ทุกคนนะคะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ ดูช่วยแอดหน่อยเด้อ แอดเมาเลขนะคะ ตาลายหมดแล้วค่ะทุกคน ทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนานะคะ โอ้ย บ่จักสิเก่งของเจ้าของเนาะ บ่จักสิทำแนวทางนะคะทุกคน <laughs> ช่วยผิดพลาดตรงไหนก็ช่วยแอดดูเลขหน่อยนะคะ แต่แอดก็ตรวจทานหลายรอบแล้วนะคะ ไอเนี่ยไม่ผิดหรอกค่ะ มันจะผิดพวกวันที่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แอดกลัวถ้าพวกวันที่ผิดหรืออะไรผิดอย่างเงี้ย แจ้งแอดได้เลยนะคะ แต่ตัวเลขนี่ตรวจทานหลายรอบแล้วนะคะ บ่ผิดแน่นอนค่ะ โอ้ย แต่ว่าเมาเลขค่ะ เมาเลขนะคะ มีตรงไหนผิดก็รีบทักรีบท้วงเลยนะคะ แอดจะได้รีบดูนะคะ ทุกคนนะคะ ว่าแอดเฮ็ดถืกบ่ เอาก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูสถิติกันก่อนเลยนะคะ สถิติวันจันทร์นะคะ ทุกคนนะคะ ไม่รู้จะใช้ได้กับรัฐบาลไทยไหมนะคะ เอาลองดูเด้อนะคะ ทั้งรัฐบาลไทยลาวพัฒนาชนกันนะคะ บันเทิงนะคะ มาดูกันนะคะ 511 นะคะ 85 งวดล่าสุดที่มันออกคือมันออกเบิ้ลนะคะ เบิ้ลที่มาวันจันทร์คือ 77 11 66 66 11 นะคะ ถ้ามันใช้ด้วยกันได้สถิติจะเดินตามนี้เลยนะคะ แต่ว่ามันก็ถือว่าเริ่มเดินเยอะแล้วนะคะ เริ่มเดินเยอะ หลักร้อยที่ยังไม่เดินคือ 348 นะคะ ถ้าเป็นของลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนา 348 ยังไม่เดินนะคะ แต่ว่ารัฐบาลไทยไม่ได้เก็บสถิติเลยนะคะ เลยบ่ฮู้ อ่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ อันนี้ FC ก็ดูแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ เปิดตัวนะคะ เปิดตัวสูตรไอ้นี่ของหลานนะคะ 10 ล่างนะคะ ทุกคน 10 ล่างนะคะ นางบอกว่าหนูขอทำดูปักหลักได้ไหม ว่าซั่น แอดก็บอกก็ทำเลย แอดก็ว่าเนาะ เพราะว่าของแอด แอดทำข้ามเลขไม่ค่อยถนัดนะคะ ข้ามเลขนะคะ แอดทำไม่ค่อยเป็น ไม่ค่อยเก่งนะคะ ทุกคนนะคะ แอดกลัวมันข้ามตัวออกนะคะ ทุกคน แอดชอบทำแบบเป็นเรียงเลขมากกว่า นางก็เลยทำให้ดูนะคะ ลองดูเด้อเผื่อชอบนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ห้างวดติดนะคะ แล้วก็กอดคอกันมาดีๆนะคะ ล่างนะคะ ล่างนะคะ นางก็ให้หลักร้อยมาให้ดูด้วยนะคะ งวดนี้นะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูในชุดของนางเนาะ หลักร้อยด้วยนะคะ อันหนึ่งนะคะ ทุกคน ว่าไม่รู้ว่ามันจะใช่ไหมนะคะ ลองดูเด้อค่ะ ดูเป็นแนวทางกันไปก่อนนะคะ งวดแรกนะคะ เปิดตัวนะคะ กลัวออกสู่สายตาประชาชนแล้ว มันเขินกล้องค่ะ งวดนี้นะคะ งวดวันที่ 1 กันยายนนะคะ นางให้ไปที่ 925 814 นะคะ 925814 ซึ่งทุกคนสังเกตนะคะ นี่ 07 นะคะ 0770 นี่มันกอดกันมาล่างนะคะ อันนี้ก็เป็น 05 นะคะ นี่กอดกันมาล่างใช่ไหมคะ งวดนี้ งวดนี้ก็เป็น 85 นะคะ กอดกันมาล่าง งวดนี้ก็เป็น 5115 นะคะ นี่เห็นปะ 5115 กอดกันมาล่าง โห ถ้าได้นี่เจ๋งเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ไม่กี่คู่ถ้าเราเอาไปวินกันนะคะ แต่ว่างวดนี้นี่ไม่มานะคะ มา นี่ก็หลักสิบนะคะ มันก็ถูกต้องเนาะตามหลักสิบ แต่เราก็เนี่ยดูนะคะ หลักสิบล่างนะคะ ตัวนี้ 10 ล่างนะคะ นางทดลองทำให้ดูนะคะ นางบอกว่ามันเข้าดี ก็เลยลองทำให้ดู แต่ว่าจะหลายตัวหน่อยว่าซั่น แอดก็บอกว่าถ้าไม่เกินหกตัวได้ แอดบอกนะคะ นางก็เลยทำให้หกตัวนะคะ หกตัวนะคะ แต่ว่าเกือบวินได้เลยนะคะ ถ้ามันเข้าวินนี่น่าลุ้นเลยนะคะ 925814 นี่นะคะ นี่คือล่างนะคะ 10 ล่างค่ะ ทุกคนเข้ามาแล้วนะคะ 5 งวดติดนะคะ เอาไว้ดูเทียบกับของแอดนะคะ ถือว่าเป็นประโยชน์นะคะ ถือว่าเป็นประโยชน์ แอดก็เลยทำ เพราะว่าแอดทำเป็นเรียงเลขใช่ไหมคะ แต่ของหลานนี่เป็นข้ามเลข เป็นสูตรที่แอดไม่ค่อยถนัดนะคะ ข้ามเลขแอดย่านแอดข้ามตัวออกเนาะ ดูกันเลยนะคะ ทุกคน 925814 แคปก่อนเลยค่ะ อ้าว แคปแล้วเนาะ อุ้ย ถ้ามันโอเค แล้วก็หลักร้อยนางโอเคนะคะ ปักหลักเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะคะ หวยหน้าเอาของนางลุ้นนะคะ ทุกคนนะคะ จะได้แบบว่าไม่ต้องกลับนะคะ ทุกคนไม่ต้องเปลืองเงินเนาะ ไปแบบตรงๆนะคะ จะเอาเป็นชุดล่างหรือชุดบนดีนะคะ แต่ว่าชุดบนนี่ FC นะคะ ลองให้นางทำ 10 บนหน่วยบนไหม เอาของแอดมันชอบออกตัวกลับอย่างเงี้ย เผื่อเราเอามาเป็นตัวชนกันนะคะ ทุกคน เออ น่าสนใจอยู่นะคะ รอดูก่อนนะคะ งวดนี้จะเข้าไหมนะคะ จะไปได้ไหมนะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ ทุกคนนะคะ อาจารย์ปัญญาให้ไปที่เด่น 56 นะคะ เด่น 56 อาจารย์ฟัน 5 ค่ะ 58 59 50 68 69 60 เน้นนะคะ 59 แล้วก็ 5 เอ้ย เน้น 59 นะคะ เอาเส้นผมแอดบ่นี่ ไม่ เส้นผมแอดคือสั้น บ่น่าใช่ อ่ะ เขียวก่อน อ่ะ ซ่างมันเถาะค่ะ <laughs> ซ่างมันเถาะค่ะ มันมาให้โชค อ่ะ เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ นี่เนาะ 5960 นะคะ ของอาจารย์ปัญญาเห็นแล้วบ่เนาะ อ่ะ แคปเลยนะคะ ทุกคนให้ดูก่อน แคปก่อนเลยนะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ เดี๋ยวเราให้ดูเรื่อยๆนะคะ ทุกคนไปกันต่อเลยนะคะ นี่นะคะ สูตรหลานนะคะ สูตรหลานนี่เด้อ จับตามองหลักร้อยนางนะคะ โอ้ย มันคือไปคนละทิศคนละทางกับแอดเนาะ แต่ว่าชนแอดอยู่ที่ 1 กับ 0 นะคะ 1 กับ 0 นะคะ แล้วก็ 3 นะคะ รู้สึกว่าจะชน 1 0 แล้วก็ 3 นะคะ แต่ว่านะคะ เอ้ย 8103 เนาะ ชน 4 ตัวนะคะ ชน 8103 นะคะ เดี๋ยวแอดเอาไปทำในชุดหลักร้อยอยู่ เดี๋ยวให้ดูใหม่นะคะ นางเพิ่งส่งมาให้นะคะ ส่งมาให้ก่อนจะสรุปนี่เองนะคะ ทุกคนนะคะ สูตรหลานให้ไปที่ 52 นะคะ 58 59 56 53 นะคะ 28 29 26 23 นะคะ ทุกคน แล้วก็ 52 นะคะ ชุด 3 ตัวบนนะคะ 582 925 625 แล้วก็ 325 นะคะ ลองดูเด้อ จะเป็นยังไงนะคะ ชุด 4 ตัวนางให้ 6952 นะคะ อันนี้เป็นหลักร้อยนะคะ ร้อยงวดแรกนะคะ พอนางก็เคยทำให้ช่วงหนึ่งนะคะ แต่มันหลุดดีนะคะ ก็เลยพักนะคะ 814703 นางเน้นให้ที่ 4703 นะคะ ถ้าเป็นตัวเน้นนางเน้นให้ที่ 4703 เอาลองดูค่ะ งวดแรกนะคะ ดูเป็นแนวทางกันไปก่อนเด้อ อันนี้ก็วินนางนะคะ 58 นะคะ 582936 นะคะ 582936 1283 อันนี้เด่นบนนะคะ เด่นล่าง 9835 นะคะ 9835 เอ๊ะ 10 ล่างนางตัวไหนนะเมื่อกี้ บ่แม่นสิเข้าแล้วบ่เด่นล่างนางค่ะ โอ้ ดู นางไม่มี 3 นะคะ ในหลัก 10 เนาะ อันนี้เป็นนางส่งมาให้ก่อนที่แอดจะสรุปชุดสรุปเนี่ยค่ะ ทุกคน นี่สูตรหลานนะคะ นี่นะคะ หลักร้อยของนางนะคะ ดูเป็นแนวทางกันไปก่อนเด้อจ้ะ ของหลานนะคะ ดูเป็นแนวทางกันไปก่อนเนาะ มาดูอันนี้นะคะ สถิติ โอ้ เดี๋ยวเขียนใส่เล่มใหม่ อันนี้นะคะ สถิติสูตรหลานนะคะ เป็นสูตรใหม่ของนางนะคะ เป็นสูตรใหม่ของนางเนาะ ให้ไปที่ 52 นะคะ เปิดตัวนะคะ เปิดตัวแล้วก็ปิดตัวลงเลยนะคะ เด่นบนนะคะ นี่สถิตินะคะ 12 นะคะ 1283 นะคะ 1283 ค่ะ อันนี้นะคะ 9835 นะคะ อันนี้เด่นล่างนะคะ 9835 ค่ะทุกคนนะคะ สูตรดั้งเดิมนะคะ ให้ไปที่ 59 นะคะ สูตรดั้งเดิมให้ไปที่ 59 ค่ะ นี่นะคะ สูตรดั้งเดิมเด้อค่ะ งวดก่อนนี่ก็หลุดไปนะคะ งวดก่อนนี่ก็หลุดไป งวดนี้ให้ไปที่ 59 ค่ะทุกคนนะคะ งวดนี้ให้ไปที่ 59 นะคะ นี่นะคะทุกคน เอาแคปเลยนะคะ นี่เด้อ สูตรดั้งเดิมนะคะ นี่สูตรดั้งเดิม 59 นะคะ ย่าน FC บ่เห็นเนาะ 59 นะคะ ท่านที่บอกว่าแบบไม่เห็นนะคะ ยกขึ้นสูงๆ หน่อย แม่ๆ ขยายจอได้บ่จ้ะ มันเป็นแนวใดเนาะ แอดก็ เพราะว่าของแอดมันไม่เป็นนะคะ แอดก็เลยไม่รู้ว่ามันเห็นหมดอยู่นะคะ เห็นกันหมดไหมนะคะ แบบว่าจิ้มขยายหน้าจอน่ะแม่นเด้อ แม่ๆ เด้อ ตรงสี่เหลี่ยมอะค่ะ จิ้มตรงขยายหน้าจอมันจะขยายนะคะ ขยายแล้วเราจะเห็นหมดเหมือนเราดูหนังอะค่ะ เราขยายให้มันเต็มจอนะคะ ขยายให้เต็มจอแม่นบ่เนาะ มันคือกันอยู่บ่จ้ะ แอดก็ อันรุ่นอื่นแอดก็ใช้บ่ค่อยเป็นเนาะ เอาลองเบิ่งเด้อจ้ะ ลองเบิ่งเด้อจ้ะ บ่ฮู้ว่ามันสิขยายได้คือกันบ่เด้อจ้ะ ลองดูเด้อแม่ๆ พ่อๆ ที่ว่าแบบว่า โอ้ ขยาย ยกขึ้นสูงๆ หน่อยนะคะ เพิ่นบ่เห็นเนาะ แอดเห็น FC หลายท่านนะคะ บอกอยู่นะคะ แอดก็พยายามยกให้อยู่เนาะ ไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อเลยเนาะ กับของเรานะคะ ทุกคนนะคะ ของอาจารย์ปัญญาแล้วก็ของแอดเลยเนาะทุกคนนะคะ ขออภัยเด้อจ้ะ เมาเลข <laughs> สูตรตารางก่อนเลยนะคะ ของหลานไปแล้ว อาจารย์ปัญญาไปแล้ว ดั้งเดิมไปแล้วเนาะ สูตรตารางนะคะ ทุกคน 906 นะคะ 31728 นะคะ 901 906 นะคะ 31728 นะคะ กำลังวันนะคะ 0123 นะคะ กำลังวันเราเดินดีนะคะ งวดละ 2 ตัว อันนี้แอดลองจับ 16 ชุดนะคะ ทุกคน 80 90 นะคะ 70 60 198 161 17 นะคะ 72 62 28 แล้วก็ 92 นะคะ 39 83 73 แล้วก็ 63 นะคะ ไม่รู้จะจับได้ไหมนะคะ จับยังไม่ได้เลยนะคะ หลุดมา 2-3 งวดแล้วนะคะ ตารางก็เข้าของมันไปแล้วค่ะ แต่แอดจับไม่ได้นะคะ เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ สูตรตารางก็เห็นกันแล้วเนาะ ไปกันต่อเลยนะคะ เม็ดเดียวแปะไว้ก่อนนะคะ แอดก็ขอเหมือนเดิมนะคะ ขออนุญาตพักสมองก่อนจ้ะ ไปเก็งคักๆ เก็งหลายๆ ก็เลยสินี่เนาะ หลักร้อยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ หลักร้อยของเรานะคะ ชัดเจนไหมเนาะ กล้องชัดเจนบ่จ้ะ หลักร้อยนะคะ ทุกคน ชุดเต็มนะคะ 890 123 นะคะ 890 123 นะคะ ทุกคน ร้อยชุดชนของแอดนะคะ 678 901 นะคะ 678 901 ซึ่งชนกันอยู่ที่ 8901 นะคะ 8901 เราไม่ติดดับนะคะ ไม่ติดดับสักตัวเลยนะคะ อันนี้ก็ 8901 เนาะ 8901 นะคะ แอดเน้นให้ที่ 901 นะคะ เน้นให้ที่ 901 เพราะว่า 8 มันยังไม่มาเลยนะคะ หลักร้อยนะคะ หลักร้อยของเรา 8 ยังไม่มานะคะ ยังไม่เดินเนาะ สถิติที่ให้ดูนะคะ มันยังไม่เดินนะคะ แต่ชนกับหลานนะคะ ชนกับหลานนะคะที่ 8103 นะคะ 8103 8 กับ 3 นี่ยังไม่เดินนะคะ ถ้าเอาตัวชนตรงนี้จริงๆ มันก็จะชนนะคะ นี่เอาแบบว่าชุดเน้นของเราเนาะ จะชนที่ 01 หรือเปล่านะคะ ทุกคนนะคะ เอาลองดูเด้อ มันจะชน 801 นะคะ แสดงว่า 01 น่าลุ้นหรือเปล่านะคะ หลักร้อยนะคะ ทุกคน เอาไปวิเคราะห์กันเบิ่งเด้อจ้ะ เอาไปวิเคราะห์กันเบิ่ง ลองเอาไปเก็งกันเบิ่งค่ะ คืนนี้มันสิเป็นจั่งใดจ้ะ เอาเก็งคักๆ เนาะ ตัดออกมาคักๆ ค่ะ ถ้าหลักสิบหลานโอเคนี่ เอาหลักร้อยไปใส่ น้อยตัวน้อยชุดตัวเน้นนี่บันเทิงเลยนะคะ ได้น้อยตัวเลยนะคะ ทุกคน น่าลุ้นค่ะ เราก็นี่แหละค่ะ ช่วยกันทำนะคะ ทุกคน ให้ได้น้อยตัวน้อยชุดที่สุดนะคะ พอเราได้หลักร้อยมาแล้วนะคะ แอดก็จะให้เนาะ ชุด 2 ตัวล่างนะคะ ชุด 2 ตัวล่างนะคะ ล่างนะคะ 10 ล่างแอดนะคะ 675 342 นะคะ หน่วยล่างแอดนะคะ 890123 นะคะ 68 69 60 61 62 63 78 79 70 71 72 73 นะคะ 58 59 50 51 52 53 นะคะ 48 49 40 41 42 43 นะคะ 38 39 30 31 32 33 นะคะ 28 29 20 21 22 23 นะคะ แอดจะไม่ได้ตัดดับให้นะคะ FC เอาไปพินิจพิจารณากันเอาเองเด้อ สายดับนี้แอดก็เขียนให้นะคะ สายดับนะคะ แต่ว่า 6 นี่ FC จะยกเลิกใช้แล้วนะคะ สูตรนี้นะคะ เพิ่นสิมาใส่สูตรนี้แทนเนาะ สูตรของ FC นะคะ ทุกคนเนาะ แอดก็ยกเลิกใช้แล้วนะคะ เอายกเลิกใช้ว่าซั่น ดับนะคะ แอดก็ไม่ได้ตัดดับให้นะคะ แอดเอาแต่ตัวเด่นให้นะคะ ทุกคน ติ๊กแต่ตัวเด่นให้นะคะ แต่ก็ติ๊กไม่เข้าสักทีนะคะ ทุกคนนะคะ นี่เนาะทุกคนนะคะ ก็แอดก็เน้นของแอดให้นะคะ เป็นที่ 78 79 70 71 นะคะ 58 59 50 51 นะคะ 38 39 30 31 28 29 20 21 นะคะ แล้วก็ที่วงกลมนี่คือตัวเน้นนะคะ เราก็มาดูแต้มนะคะ แต้ม 4 5 6 7 8 9 0 ตัวไหนเข้าแต้มบ้างนะคะ แอดก็เน้นให้นะคะ เน้นสุดๆนะคะ จะเป็นนะคะ 78 59 51 28 นะคะ 71 50 แล้วก็ 31 นะคะ ฟันที่ 59 ค่ะ แอดฟัน 59 เม็ดเดียวนะคะ ทุกคนวัดดวงวัดใจกันไปนะคะ เข้ากับเข้าเนาะ มันสิบ่ได้หลายโตค่ะ วัดดวงกันไปโลดค่ะ เม็ดเดียวนะคะ แอดจะฟันให้อย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ ใครชอบยังไงหรือชอบชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มนี่แอดก็มั่นใจว่าชุดเต็มไม่หลุดนะคะ ชุดเต็มไม่หลุด งวดก่อนนี่เข้า 98 ตัวกลับนะคะ 98 ตัวกลับแต้ม 7 นะคะ เข้าแต้มแล้วนะคะ แต้มเราเดินแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ ขอให้แต้มไปต่อเนาะ แคปค่ะ นี่นะคะ ชุดเน้นนะคะ แอดได้นี่แหละค่ะ ได้นี่แหละค่ะ ลองดูเด้อ ลองดูก่อนว่ามันจะมาไหมนะคะ เพราะว่าแอดเน้นแล้วก็ฟันยังไม่เข้านะคะ ทุกคน เน้นแล้วก็ฟันยังไม่เข้า เลือกไม่ถูกตัวค่ะ แอดไม่กลัวแต้มนะคะ แอดกลัวเด่นนะคะ อยากให้ตัวเด่นมันเข้านะคะ ทุกคน ตัวเด่นเข้านี่ไม่มีปัญหาเลยนะคะ แต้มบ่ย้านดอก ใส่เส้นตัดเอาก็ได้ว่าติ <laughs> เส้นบางทีเซนส์ก็พาเข้าป่านะคะ ตามนี้เลยเด้อ ลองดูนะคะ ลองดูเด้อ ตัวที่แอดวงกลมให้นี่ก็คือตัวเน้นนะคะ มันมีเน้นที่ 1 เน้นที่ 2 <laughs> เน้นสุดๆ อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน งวดก่อนนี่ก็เน้นบ่เข้าค่ะ มาดูชุดบนกันต่อนะคะ ชุดบนนะคะ ทุกคนก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ชุด 2 ตัวบนนะคะ 2 3 4 5 6 7 นะคะ หน่วยบน 8 9 0 1 2 3 นะคะ ทุกคนนะคะ ชุดบนกับชุดล่างนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ทุกคนงวดนี้นะคะ อ่ะ จับคู่นะคะ 28 29 20 21 22 23 นะคะ 38 39 30 31 32 33 นะคะ 48 49 40 41 42 43 นะคะ 58 59 50 51 52 53 นะคะ 68 69 60 61 62 63 นะคะ 78 79 70 71 72 73 ซึ่ง FC นะคะไผสิตัดดับตัดจังไดก็ไปตัดเอาเด้อ แต่แอดทำให้แค่เป็นตัวเด่นนะคะ ตัวไหนของแอดเด่นนะคะ แอดก็ติ๊กให้นะคะ งวดนี้แอดใช้เด่น 8901 นะคะ บนนะคะ แอดใช้เด่น 8901 เหมือนล่างนะคะ ทุกคน เอามันมักใส่นำกันหลายก็ใส่เนาะ เราก็จะได้นะคะ ตัวเน้นแอดก็ 28 29 20 21 38 39 30 31 นะคะ 48 49 40 41 58 59 50 51 68 69 60 61 นะคะ 78 79 70 71 นะคะ ทุกคนนะคะ ดับ 10 บนนะคะ ตามนี้เลยเด้อ สายดับไปตัดเอาเด้อจ้ะ ดับ 10 บน 4 นะคะ ดับหน่วยล่าง 3 5 นะคะ แต้มบนของเรานะคะ งวดก่อนแต้มบนก็เข้าไปเนาะ แต้มบนของเรานะคะ 0 1 2 3 4 5 6 นะคะ 0 1 2 3 4 5 6 นะคะ งวดก่อนนี่เข้าไปที่ 67 นะคะ ตัวกลับอีกแล้วนะคะ เน้นไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต้ม 3 แต้ม 3 นะคะ แต้มเข้านะคะ เน้น 2 ตัวเน้นไม่ได้ไปได้เน้น 3 ตัวนะคะ ทุกคน มาดูนะคะ ตัดตรงตัดแต้มนะคะ แอดก็เอาแต้มมาให้ดูนะคะ ก็ตัวไหนที่เข้าแต้มก็วงไว้เนาะ แอดก็เน้นสุดๆนะคะ เน้นสุดๆให้ที่ 28 21 2 58 50 68 นะคะ 38 31 59 51 แล้วก็ 78 นะคะ เน้น 10 คู่ค่ะ เน้น 10 คู่ 10 ชุดนะคะ 10 คู่ 10 ชุด ตัวนี้เป็น 10 ชุด ฟันเม็ดเดียวนะคะ 28 เอาวัดดวงวัดใจกันไปค่ะทุกคนนะคะ หลายตัวมันก็บ่เข้าเนาะ เอานี่ละค่ะ เผื่อฟลุกนะคะ เผื่อฟลุกถ้าได้ก็ได้เฮนะคะ บ่ได้ก็สู้ใหม่ค่ะ ลองดูค่ะทุกคนนะคะ สวยทุกตัวนะคะ สวยทุกตัว โอ้ย นี่แอดไม่ได้เอาพวกนี้ไปด้วยนะคะ จะเอาไปหมดมันก็เยอะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในชุดใหญ่ก็ได้นะคะ สามตัว โอ้ย สามตัวแอดชอบชุดใหญ่นะคะ ทุกคน ชุดใหญ่ทำยัง ยังไม่ได้ทำนะคะ ชุดใหญ่แอดยังไม่ได้ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ แอดลงให้พรุ่งนี้นะคะ ถ้าเป็นพวกชุดใหญ่เม็ดเดียวนะคะ พักก่อนค่ะ แอดเขียนไม่ไหวนะคะ ทุกคน มันหลาย <laughs> มันเยอะเกินนะคะ แอดเขียนบ่ไหว แอดเมื่อย แอดเมาค่ะ เพราะไหนจะแต้ม ไหนจะเด่นนะคะ ไหนจะประกบคู่นะคะ โอ้ ไหนจะปักหลักอีกนะคะ ทุกคน มันเลย โอ้ บ่ไหวแล้วค่ะ สมองมันรับบ่ได้แล้วค่ะ เอาตำลาวนะคะ ชุด 3 ตัวตัวเน้นนะคะ ชุด 3 ตัวตัวเน้นหลักร้อยนะคะ 890 นะคะ 1 2 3 แต้มนะคะ 901 นะคะ 901 2 3 4 5 นะคะ เน้นนะคะ เราจะเน้นหลักร้อย 901 ใช่ไหมคะ หลักร้อยเราเน้น 901 ก็มาดูกันนะคะ 928 921 958 950 968 938 931 959 แล้วก็ 951 978 นะคะ ทุกคนสังเกตนะคะ ตรงหลักร้อย 9 นะคะ เข้าแต้มทุกอันเลยนะคะ น่าลุ้นค่ะจ้ะ สวยสวยด้วยเลขค่ะ นี่สวยมากเลยนะคะ มันจะไปแค่แล่รัฐบาลไทยไหมนะคะ เนี่ย 050 ก็สวย 950 สิไปรัฐบาลไทยบ่เนี่ย 901 2345 นะคะ แต้มเข้าหมดเลยนะคะ มีโอกาสลุ้นอยู่บ่จ้ะ หรือจังใดเนาะ 0 นะคะ 028 021 058 050 นะคะ 068 นะคะ 038 031 059 นะคะ 051 071 นะคะ นี่เห็นไหม แต้มมันจะเริ่มหลุดแล้วนะคะ มันจะเหมือนคัดออกๆ เนาะ มาดูกันนะคะ ตัวนี้ 128 121 158 151 นะคะ 168 138 131 159 150 แล้วก็ 178 แอดเน้นไปที่สุดๆ เลยนะคะ คือ 928 028 และก็ 128 นะคะ ฟันนะคะ นี่นะคะ เพราะว่าเราฟันบนเม็ดเดียวใช่ไหมคะ บนเม็ดเดียว 28 แอดก็เลยเอาหลักร้อยมาใส่นะคะ ไม่รู้จะยังไงนะคะ ทุกคนลองดูเด้อค่ะ ทุกคนลองดูเด้อจ้ะ เป็นตะคืออยู่ค่ะ 928 นะคะ 028 128 นะคะ ถ้ามักถ้าชอบก็จังจัดจังตามเด้อจ้ะ ลองดูนะคะ เป็นตะคือบ่ เน้นมันก็ไม่ได้ ยังไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเน้นสองตัวได้มันก็ได้นะคะ เพราะว่าแต่ว่าชุดเน้นมันก็เยอะหน่อยนะคะ เพราะก็ยังว่าเนาะ มัน 30 กว่าชุดนะคะ แอดก็สิมาจับใส่หลักร้อยหมดนะคะ อันนี้แอดก็เพิ่งค่อยๆ หัดทำนะคะ ทุกคนนะคะ แต่ถ้าชุดที่แอดชอบเลยก็ต้องเป็นชุดใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราทำชุดใหญ่ งวดก่อนนี่ก็นี่เข้าชุดใหญ่ 769 ตัวเน้นเลยนะคะ เน้นแบบเน้นๆ เลยนะคะ แต้ม 2 นะคะ งวดก่อนนี่แต้มเราเข้าหมดเลยนะคะ ทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวนะคะ ไปกันต่อเลยเนาะ ไปกันต่อเลยนะคะ อันนี้ก็เด่นนะคะ โอ้ เด่นงวดนี้แปลกนะคะ ชนสี่ตัวเลยนะคะ เด่นแอดเด่นล้านนะคะ งวดนี้ 10 บน 10 เด่นล่างแล้วก็เด่นบนชนกันนะคะ 890123 นะคะ 890123 นะคะ ทั้งบนแล้วก็ล่างนะคะ หลักหน่วยหลักสิบนะคะ บนแอด 890123 นะคะ เด่นบนหลาน 1283 นะคะ ชนทั้ง 3 ตัวเลยนะคะ เอ้ย ชนทั้ง 4 ตัวนะคะ 1283 นะคะ เอาไว้ดูเป็นแนวทางเด้อ ล่างแอดนะคะ ล่างแอด 890123 นะคะ ของหลาน 9835 นะคะ ล่างชน 893 นะคะ ทุกคน ล่างชน 893 ค่ะ 893 นะคะ มันสิเป็นจังไหน หรือ 3 จะมาบ่คะทุกคนนะคะ เนี่ย หรือ 3 จะมาบ่ ถ้าว่าไอ้นี่มันชนกันจริงๆ ก็คือ 38 เนาะ หรือ 38 จะมาบ่คะ หรือยังไงคะ หวยคือเป็นตะคือ หรือ 38 ก็ได้ 93 นี่ก็สวยนะคะ ลองดูเด้อ ลองพินิจพิจารณากันดู สวยทุกตัวนั่นแหละค่ะ มีทุกตัวยกเว้นตัวออกว่าซั่นติ เอา นี่แหละค่ะ งวดนี้แหละสิพาปังเนาะ มาดูชุดหกคู่นะ แปลกค่ะ นี่เห็นบ่ มันสิจังใดเนาะ สิมาจังๆ บ่ค่ะ หรือสิบ่มาเลยเนาะ หกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะ 4 5 6 นะคะ 4554 4664 นะคะ 5665 นะคะ 456 บนเหมือนกันนะคะ 4554 4664 5665 นะคะ ดับหน่วยบน 35 ดับ 10 บนนะคะ ดับ 10 บนทั้งล่างนะคะ ทั้ง 10 บนทั้ง 10 ล่างนะคะ ดับ 4 หมดเลยนะคะ ดับหลักร้อยนะคะ สูตรแอดให้ไปที่ดับ 53 นะคะ ดับ 10 ล่างสูตรใหม่ FC ให้ไปที่ดับ 8 นะคะ ดับ 8 ดับ 10 ล่างนะคะ สูตรเก่านะคะ สูตรนี้จะโละแล้วนะคะ สูตรนี้จะโละแล้ว ดูก่อนนะคะ งวดนี้มันจะหลุดไหมนะคะ สิโละถิ่มแล้วเด้อ สูตรนี้ให้เพิ่นใส่สูตรใหม่แล้วจ้ะ เพิ่นใส่สูตรใหม่แล้วเนาะ ดับ 10 ล่างแอดให้ไปที่ 4 นะคะ เพิ่นใส่สูตรใหม่โต 8 แล้วจ้ะ แต่ว่าอันนี้แอดได้บวกไปแล้วก็เลยลองทำให้ FC ดูอีกทีนะคะ มาดูกันว่า 8 จะดับอยู่ไหมนะคะ 10 ล่างค่ะ 10 ล่างนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้เป็นสถิตินะคะ สถิติ FC ก็ได้ดูแล้วเนาะ หลักร้อยนะคะ อันนี้เป็นสถิตินะคะ 10 บนนะคะ 10 บนของเราดับ 4 นะคะ โอ้ย 4 น่าสิบ่มาแล้วหรือเปล่านะคะ ทุกคนนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ดับหน่วยบนนะคะ ดับหน่วยบนเนาะ ให้ไปที่ ดับหน่วยบนนะคะ ให้ไปที่ ดับหน่วยบน 35 นะคะ ดับหน่วยบน 35 ค่ะทุกคนนะคะ โอ้ย ขออภัยค่ะ ไปเผลอคิดอันรัฐบาลไทย <laughs> อัดคลิปลาวพัฒนาเผลอคิดตัวเลขไทยนะคะ ทุกคน เห็นเลขลาวพัฒนาแล้วนะคะ ดับ 10 ล่างนะคะ หลัก 10 นะคะ อันนี้สูตรเก่า FC เด้อค่ะ สูตรเก่า FC เดี๋ยวเขียนให้เนาะ 46 นะคะ นี่เนาะ 46 นะคะ ดับหลักร้อยนี่เลยนะคะ ตามสถิตินะคะ ตามสติสตังค์นะคะ ดับ 53 ค่ะ ดับ 53 นะคะ ตามสตินะคะ สถิตินะคะ เราเอาสถิติให้ดูนะคะ ทุกคนนะคะ อ้าว นี่เนาะ อาจารย์ปัญญาให้ดูแล้ว ของหลานให้ดูแล้วนะคะ นู่นนี่นั่นให้ดูหมดแล้วเนาะ 10 ล่างหลานนะ เออ 10 ล่างหลานนะคะ จับตามอง 10 ล่างหลานค่ะ 10 ล่างหลานนะคะ เอามาดูกันนะคะ แนวทางนะคะ ชุด 4 ตัวนะคะ นี่ชุดนี้นะคะ ที่เราจะเอาไปจับ 3 ตัวของแอดนะคะ เข้าเกือบทุกงวดนะคะ ทุกคน โอ้ เข้าดีอยู่เด้จ้ะ แต่ว่ามันเข้าคู่โต๊ดนะคะ แอดปักหลักบ่ได้แหม มันสลับตำแหน่งกันตลอดเลย แอดก็ย้ายนะคะ ย้ายนะคะ งวดที่ผ่านมาตัวนี้มันไปอยู่ตำแหน่งนั้นใช่ไหมคะ แอดก็ย้ายนะคะ เออ พอแอดย้ายเสร็จมันก็ย้ายกับแอดเหมือนเช่นเดียวกันนะคะ เออ จักมันกลั่นแกล้งอยู่แนวใดเนาะทุกคนเนาะ หลักพันนะคะ 2 3 4 5 6 7 หลักร้อยนะคะ 8 9 0 1 2 3 นะคะ 10 บนนะคะ 2 3 4 5 6 7 นะคะ หน่วยบนนะคะ 8 9 0 1 2 3 นะคะ เข้าโต๊ดนะคะ งวดก่อนเข้า 9867 นะคะ อันนี้แอดก็ลองจับ จับบ่ละได้จักเทื่อจ้ะ 2941 นะคะ 3052 นะคะ 8305 นะคะ 9416 นะคะ 0527 นะคะ 4163 นะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้แอดให้เนาะ ให้ดูอีกรอบนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นหลักสิบล่างของหลานนะคะ นี่เด้อ หลักสิบล่างของหลานนะคะ เปิดโตค่ะ เปิดโต ลองเบิ่งเด้อจ้ะ เผื่อชอบนะคะ ค่อยจัดไปนะคะ ชอบกะจัด ขัดกะจัดค่ะ อันนี้นะคะ ชุดฟันนะคะ ชุดนี่นะคะ นี่เด้อ นี่แอดฟันให้นะคะ 928 028 128 นะคะ ถ้ามีบุญมีวาสนาร่วมกันนะคะ ก็คงได้หมานได้เฮงได้ปังร่วมกันนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ สุดท้ายนี้เนาะ แอดขอให้ FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ หมานเฮงปังโชคดีกันทุกคนเด้อ ทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนานะคะ ไม่เจออันไหนสอบถามได้นะคะ ถ้าแอดว่างแอดก็จะพยายามตอบนะคะ แต่ว่าโอ้ สิวุ่นคือกันล่ะค่ะ เบิ่งทรงเนาะค่ะ แอดก็สิวุ่นคือกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ มีโชคมีชัยนะคะ ชนะทุกรัฐนะคะ ทุกคน ทุกประเทศเลย ทั้งลาวพัฒนาแล้วก็ไทยเด้อ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอให้โชคดี สวัสดีค่ะ